ครับ สวัสดีครับ นักเรียน IP4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูคริตเนติประวัติในชั่วโมงดนตรีเมโลเดียนนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกเสียงสูง แล้วก็ไปหาเสียงต่ำกัน นะครับ การเคลื่อนย้ายนิ้วมือ โดยเสียงโน้ตหลักๆนี่ก็อยู่ที่ซอนกับลา ซึ่งเพลงนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยทำนองนะครับ เป็นเพลงไทย ของบ้านเรานี่เองนะครับ แต่เป็นเพลงพื้นฐาน ที่จะฝึกเสียงซอนลามีมีซอนลาโด นะครับสี่โน้ตหลักๆนี้ นะครับ ซึ่งเป็นเพลงในภาคอีสานบ้านเรานี่เองนะครับ เป็นเพลงพื้นฐานเพลงไทยของเรา มีชื่อว่าเพลง ToeyKhong นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐาน ทางดนตรีของภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาโน้ตกันนะครับ เรามาฝึกดูการวางนิ้วมือดีๆ จริงๆแล้วเป็นเพลงที่สนุกสนาน นะครับ แล้วก็จังหวะค่อนข้างจะเร็ว แต่ครูยกตัวอย่างมาหนึ่งท่อนหลักๆนะครับ เป็นทำนองหลักของเขาเลย เป็นพื้นฐานของทางภาคอีสานเลยนะครับ มารู้จักกัน เรามาฝึกกันนะครับ ค่อยๆฝึกกันนะครับ ครูจะเล่นไม่ค่อยเร็วมาก เพื่อสะดวกในการฝึก แล้วก็ดูนิ้วมือ ก็จะไม่สั้นมากนะครับ เพลงนี้ครูก็นำทำนองหลักๆมาให้ฝึกกัน มารู้จักโน้ต อ่า เดี๋ยวมาลองโน้ตกันก่อน เพื่อจับจังหวะ กันให้ได้ พร้อมยังครับ อ่า เดี๋ยวลองช้าๆก่อน จับจังหวะได้ก็เล่นได้สำหรับ IP4 นี้ไม่น่ามีปัญหา คราวนี้ จุดประสงค์ก็คืออยากให้ฝึกซอนลาโดเนี่ย โดสูงแล้วก็ไปซอนลาต่ำ การย้ายนิ้วมืออ่ามันจะมี ทางนิ้วของมัน พยายามฝึกให้ได้นะครับ อ่ะ ร้องโน้ตก่อนตามจังหวะ อ่าช้าๆพร้อมอย่าง one two three four five ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เรโดมี เลซอนมี เลโดลา โดเรมีเลโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลาซอนลา ซอนลาตรงนี้เสียงต่ำ อ่าเนี่ยจะบอกมาถึงบางคนนี่ <laughs> อาจจะงง บางทีครูเขียนสัญลักษณ์ไม่ได้ไงเสียงต่ำจริงๆต้องมีจุดข้างล่าง แต่คราวนี้ ครูมาเขียนซอนลาเฉยแต่ครูจะค่อยๆอธิบายจะได้รู้ว่าซอนลาช่วงนี้อยู่เสียงต่ำโอเคนะ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกัน อ่ะอีกรอบหนึ่งช้าๆ One two three four ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เรโดมี เรซอนมี เลโดลา โดเรมีเลโดซอนลาโดเรมีเลโดซอนลา เสียงมันต่ำ <laughs> ลงลงต่ำไม่ไหว โอเคนะ อ่าร้องให้เข้าใจน่าจะจับจังหวะกันได้แล้วโอเคนะครูคือไอ้ซอนลาชุดสุดท้ายเนี่ยเสียงต่ำเลยซอนกับลา อ่าเราไม่ค่อยได้เล่นตรงนี้พยายามฝึก เดี๋ยวดูโลบนิ้วมือว่าเราจะย้ายนิ้วมือเดี๋ยวครูช้าๆอธิบายช้าๆไม่ยากเรามาสั้นๆยกมาท่อนเดียว เล่นให้คล่องแล้วกัน โอเคไหมครับไม่ต้องยาวมาก สำหรับเพลงนี้ให้ IP4 สบายๆหน่อย ไม่ต้องยาวมาก <laughs> โอเคนะเตรียม one two three four ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา โดเรมีเลโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลา ซอนลา บรรทัดสุดท้ายตัว ท่อนสุดท้ายลงเสียงต่ำ ต้องย้ำบ่อยๆจะได้เข้าใจ จะได้ไม่งง จดโน้ตเลยครูขึ้นโน้ตไว้ในข้างนี้เห็นยัง ครูเป็นไหม <laughs> จะได้เขียนโน้ตได้ โอเคไหมอ่าเดี๋ยวเขียนเป็นชุดๆไป ค่อยๆฝึกไปวางนิ้วมือดีๆอ่าเดี๋ยวดูนิ้วมือเลย อ่าอธิบายนิ้วมือ ถ้าเกิดทำตามนิ้วมือได้ถูกต้องอย่างที่ครูเล่นได้นี่แสดงว่าเข้าใจนี่ เต็มไปเลย ไม่ช้าเร็วไม่เป็นไรขอดูนิ้วมือถูกต้องหรือเปล่า ไล่นิ้วมือถูก อ่าปกติเราโดเรมีฟาซอนใช่ไหมคราวนี้มาซอนลาโดเลย อ่าดู ไม่กลับด้านนะมองเห็นนะ อ่าเดี๋ยวกูถอยไปหน่อย อ่ายัง ยังซอนเลยอ่าโดใช่ไหมโดเรมีฟาซอน มาเลยนิ้วนางเลย อ่า วางรอไว้เลย ซอนลาแล้วก็โดสูง เราวางเป็นชุดอย่างนี้เลย <coughs> วางนิ้วมือไปเลยนี่ อ่า ครูเรียกโดเรมีก็นิ้วสามก็นิ้วกลางเนี่ย เริ่มเสียงลาลาซอนเนี่ยวางไว้เลย มี นิ้วโป้งอยู่ที่มีนี่เห็นไหมเห็นไหมครับอ่า เราก็นิ้วก้อยลงโดพอดี นี่ระวังปกติระวังนี้อ่าเรากางนิ้วไปหน่อย อ่าเราฝึกกางนิ้วด้วย บางท่อนนี่มีไขว้นิ้วสลับนิ้ว อ่ามองเห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวกูลองโน้ตแล้วลองดู เริ่มจากนิ้วสามอ่าเห็นนะเห็นนะอ่าเดี๋ยวครูวางนิ้วเดี๋ยวครูขึ้นโน้ตไปด้วย ลาซอน มีนี่มีนะ โดอ่าวางมือดีๆ แล้วมันจะไม่งงนะถ้าเกิดคนยังงงระบบนิ้วมือนี่ เล่นนิ้วเดียวมันเล่นเล่นก็ได้เล่นช้าๆได้แต่เล่นเร็วๆมันไปไม่คล่อง โอเคนะครับเอาลองดูเดี๋ยวครูจะร้องโน้ตช้าๆหนึ่งสองสาม สี่ ลา ซอนมีลา ซอนโด ลา ซอนมีลาอ่ามันอยู่ชุดชุดแรกอยู่ในนิ้วเลย เห็นยังโอเคนะต่อไป ซอนต่อไปซอนมีแล้วไขว้นิ้วมือมาเลโด มี เลซอนมี เลโด ใช้นิ้วชี้ไขว้นำไปเลย ลาอ่าอย่างแล้วก็เราก็วางมือเรียงไว้โด เล มีเลโด ซอนลา โดเลมีเลโดซอนลาซอนลาตรงนี้เสียงต่ำไง โอเคนะตามทันนะนี่ครูมาแบบช้าๆชัดๆทีละท่อนนี่จบมีแค่นี้ นี่ครูยกตัวอย่างมาแบบท่อนหลักๆเลย ไม่ต้องซ้ำไปซ้ำมา ขอให้เข้าใจนิ้วมืออ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่ ลาอยู่ไหน ดูตัวดำเนี่ยหนึ่งสองสามเราก็ดูตรงนี้อ่าอยู่ตรงกลางลาซอน ใช้นิ้วที่สามนิ้วนิ้วกลาง ลาซอนมีอ่าวางบล็อกเขาเรียกเป็นบล็อก เป็นรูปเหมือนรูปคอร์ดเลย แต่ระวังมือรอไว้เลยเห็นยังนักเรียนบางคนอาจจะงง คนเรียนเปียโนมาสบายมาก แต่ถ้าไม่เรียนไม่เป็นไรขอให้เข้าใจเนี่ยเหมือนกันหลักการเดียวกัน ถ้าวางแล้วจะอ่ามันจะอยู่เลยชุดแรกอ่าลองดูนะนี่ลาใช่ไหมนี่ซอน มีอ่าเรากางนิ้วจากฟามามีนี่นะฟามีเนี่ยนี่กางนิ้ว โดนิ้วก้อยอยู่ที่โดสูงเลยพอดีเลย เห็นไหมครับอ่าชัดๆดูอีกทีอีกรอบหนึ่งช้าๆอ่านับแล้วนะไปช้าๆอาจจะได้เข้าใจจะได้เข้าใจและเล่นได้หนึ่งสองสามสี่ ลา ซอนมีลา ซอนโด ลา ซอนมีลา ซอนมีไขว้นิ้ว เลโดมี เลซอนมี เลโดไขว้นิ้วมันนิ้วชี้นำไปนะลาแล้วก็วางมืออย่างนี้ โด เนี่ยโดเรมีเลโดนิ้วโป้งอยู่ที่ซอนซอนลา โดเรมี เลโดซอนลา เห็นไงโอเคนะ ตามทันนะ อ่า ลองโน้ตอีกครั้งหนึ่ง จับจังหวะให้ได้แล้วก็เล่นให้นิ้วมือวางอย่างอย่างที่ครูทำให้ดูเลยเมื่อกี้ ทันนะนี่ช้าๆโอเคนะเข้าใจนะ แล้วก็ฝึก อ่าเดี๋ยวลองโน้ตให้เข้าใจแล้ววางมือแล้วก็ลองโน้ตแล้วขยับนิ้วตามเลย พร้อมยังอ่าเตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา โดเรมีเลโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลานี่เสียงต่ำ อีกรอบไหมอีกรอบ เข้าใจหรือยัง พอเข้าใจนะ เดี๋ยว อ่าบางทีอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนนิดหน่อย ขอต้องขออภัยเข้าใจนะตรงกันอ่าฝึกเพลงนี้ไม่ยาก ถ้าวางนิ้วได้เนี่ยลาซอนโดเนี่ยหลักๆมีโน้ตซอนลาโด มีหลักๆถ้าเป็นคอร์ดก็เรียก A minor คอร์ด เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ต่อไป นะครับเกี่ยวกับ ทางคอร์ด อ่า อีกรอบนะลองอีกรอบนะ แล้วก็ลองไล่นิ้วเดี๋ยวไปดูครูสาธิตวิธีการเล่นแล้วก็ดูระบบนิ้วมือแล้วก็ฝึกตามไปเลยนะครับอ่ะเตรียมอีกรอบหนึ่งร้องโน้ตให้ได้ก่อนจังหวะดีๆเพราะว่า two three four ลาซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เรโดมี เลซอนมี เลโดลา โดเรมีเรโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลา นี่ช้าๆเลยเอานิ้วไว้หน่อย เพลงค่อนข้างเร็ว เพลงอีสานก็รู้แล้วสนุกสนานทีเดียวแต่นี่ครูทำให้ช้าๆจะได้ฝึกได้จะได้เข้าใจให้นิ้วได้แล้วแล้วจำทำนองได้แล้วค่อยเร็ว เล่นให้เร็วเลยให้คล่องเลย โอเคนะหวังว่าคงจะเข้าใจเดี๋ยวไปดูครูสาธิตช้าๆครูก็ยังเล่นช้าๆให้ดูอยู่ อ่าไปชมพร้อมกันพร้อมยังอ่าไปครับไปดูพร้อมกันเลยครับหนึ่งสองสามไปครับ ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในเพลง ToeyKhong ซึ่งเป็นเพลงทำนองของภาคอีสานบ้านเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆแล้วดู นิ้วมือดีๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกเสียงต่ำนะครับสูงแล้วก็ไปต่ำ นะครับ ก็หลักๆอยู่ที่ซอนกับลาเอาวางมือดีๆเริ่มจากเสียงลานะครับนิ้วสาม นิ้วกลางเลย วางดีๆนะครับ วางเป็นชุดของมัน เดี๋ยวจะร้องโน้ตแล้วดูการวางนิ้วมือ นะครับการย้ายนิ้วมือดีๆพร้อมแล้วเตรียมตัวครับ หนึ่ง สองสามสี่ ลา ซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีลา ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา โดเลมีเลโดซอนลา โดเลมีเลโดซอนลา อ่านะครับเห็นนิ้วมือแล้วนะครับ ลองเล่นกันดูนะครับลองฝึกกันดูช้าๆนะครับเพลงนี้ค่อนข้างเร็วแต่นี่มาเล่นช้าๆให้ดูนะครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้ แล้วพบกันใหม่ในบทเพลงต่อๆไปนะครับสำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ ครับก็ครูหวังว่าคงดูเข้าใจนะครับแล้วก็นำไปฝึกกันเลย นะครับ ฝึกฝึกเสร็จ <laughs> ฝึก ปฏิบัติเสร็จ ค่อยๆเล่นให้ชัดๆดูนิ้วมือช้าเร็ว ดูความคล่องของนิ้วมือแล้วก็นิ้วมือถูกต้องตามที่ครูอธิบายหรือเปล่า เต็ม ไม่ต้องคิดมากดีไหมโอเคนะหวังว่าคงจะเล่นกันได้ เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยระวังไว้ให้ดี ครูจะเน้น สุดท้ายนี่ลงต่ำมาขึ้นสูง แล้วก็ลงต่ำนะครับเป็นการฝึกนิ้วมือ เคลื่อนย้ายนิ้วมือจากสูงไปหาต่ำ ลองเล่นกันดูครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้แล้วพบกันใหม่ นะครับในบทเพลงต่อๆไป สำหรับช่วงนี้สู้ๆขอให้ฝึกและเล่นกันได้ทุกคนนะครับ สำหรับช่วงนี้ ก็สวัสดีนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ